กิจกรรมความเพียร5ครั้งที่9รหัส3 8 1แปดฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีภูเปคเรโพธิคเรตัดหิงะหิงตาธรรมะทาเนะพวันตุปุชิตาสดทิงกโรนเตทะวิหาระมันทะเรเทราจะมชาณวากะ สัพิโคสารามิกาทานะปฏิอุปาสากาคามาจะเทสานิคมาจะอิสาราสัปปาณภูตาสุกิตาพวันตุเตชลาพุชชาเยปิจะอันทะสัมภวาสังเสทชาตาอัฐาโอปะปาติกานิยานิกังธร,รมมวรังปฏิจะเตสัพเพปิทุกคสะ กะโรนตุยังคาสสังพยังถาตุจิรังสตังธร,รมโมธรรมัาราจะปุคลาสังโคโหนตุสมโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเฮระคันตุสัทธรรมโมสัพเพปิธรรม,มจริโนพุทิงสัมปาปุณเนยามะธรรมเมอริยปะเวทิตา ปสัสนนาโหนตุสเพปิปนิโนพุทธศา,าสเนสัมมาทารังระเวชันตโตกาเลเทโวปวัสสตุพุทธ,ธิภาวายะสตานางสมิธิงเนตุเมทะนิงมาตาปิตาจะอัตตราชังนิจังระคันติปุตตะกังเอวังธรมเมณราโชประชังระคันตุสัพพทา เทวตาอุโยชนะคาถาภูคาปตาจะนิทุคาพยาพตาจะนิพยาโสกัปตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตวาวตาจะอัมหิสัพพตังปุญญาซัมพทังสัพเทวามโนทันตุสัพเพสัมปติสิทธิยาทานังทาทันตุสัทธยาสีลังละคันตุสัพทาภาวะ นาภิรตาโหตุคาชันตุเทวตาคตาสัพเทพุทธาพลปัตตาปัจเจกานักจะยังพลังอรหันตานักจะเตเชนะระคันร,ครักังพันธามิสัพพะโทสุมังคนคาถา โหนตุสัพพังสุมังฆังละคันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะโสตีหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังฆังละคันตุสัพพะเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะโสตีหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังฆังละคันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังขานุภาเวนะโสธีหนตุนิรันตรัง ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงส์แห่งการบูชาพระนริตด้วยการสวดสังฆายบทสวดมนพระสูตรพระปรลิตและคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ข้าพเจ้าและขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้พราเจ้าจงเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพทเทว,วดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสารยายมนและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนานบุญแล้ว โปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลผ้าปิตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญว่ายครูหกแตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สสินสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยอนุภาพแห่งพระตริจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุประการเถิด